ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้เราก็ มาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวกะอาจะเดินทางกลับอุดรนะครับผมแต่ก่อนจะกลับนะครับผมก็จะมาฟังแนวทางนะครับมีเพิ่มเติมไหมของพ่อชัยนะครับ หมอผีเขมรนะครับผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมแล้วก็จะมาย้ำเบอร์โทรให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่า เมื่อวานเป็นเป็นความเข้าใจผิดนิดนึงเขียนเบอร์โทรผิดเนี่ยฮะ ครับผมอ๋อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็มาย้ำแนวทางของ พ่อชัยนะครับว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะเดินทางกลับไปที่อุดรนะครับเพื่อไปหาแนวทางดีๆเช่นเคยเดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อจะมาหาแนวทางทางนี้นะครับเดี๋ยวพ่อชัยก็จะเป็นคนพาหาแนวทางนะฮะ ครับเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัยนะครับ
ให้เพิ่นและถือมื้อนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อชัยสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ะ <chuckles> เป็นจั่งใดค่ะฝันแหน่บ่ค่ะหลังจากเสี่ยงเลขมา
ตามเฮ็ดเลขมานี่บ่บ่มีคำว่าสิฝันเกี่ยวกับเลขหรอกครับเพราะว่าเฮ็ดมาแล้วคืออยู่อยู่คงเดิมแหละครับ
อืม โอ้สิบ่ฝันเลย
ตัวนี้บ่เคยฝันเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเราไปเฮ็ดแบบนี้บ่มีคำว่าฝันเกี่ยวนะ เพราะว่าเราไปขอเพิ่นมาแล้วนะ
อืมบาดนี้อั่น ตัวเลขตัวนี้ก็คือ บ่ทันฟันธงแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับบ่ฟันธงเด้อเพราะว่าเลขตัวนี้ให้ซื้อเป็นเป็นเลขไทยเรานี่ล่ะให้ซื้อเป็นวันที่สิบเจ็ดนี่ล่ะเพราะว่าวันที่สิบหกเป็นวันครูเนาะ
ครับผม
อืมค่ะ
ยังอยู่คงเดิมอยู่ครับ
แต่ว่าอั่นเราสิย้ำกันอีกเทื่อมื้อใดค่ะคุณพ่อ
ถ้าผู้ใดสิติดตามถ้าผู้ใดสนใจก็คือวันที่สิบสองนี่โทรมาย้ำมาถามอีกทีหนึ่งว่าเลขตัวนี้เปลี่ยนแปลงบ่เนาะครับเนาะ
อืมสิสิไปส่องเบิ่งอีกบ่ค่ะหรือจั่งใด
แม่นวันที่สิบนี่คือต้องไปส่องเบิ่งว่าเลขที่เฮ็ดมายังอยู่คงเดิมบ่เนาะถ้ายังอยู่คงเดิมก็ผู้ใดติดต่อมาก็สิได้บอกว่ายังอยู่คงเดิมเนาะเปลี่ยนแปลงตัวหนึ่งสองก็สิได้บอกเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
บาดนี้อั่นการ ที่พ่อชัยจะไปย้ำเลขนี่พ่อชัยจะย้ำแบบใดค่ะเอาหม้องเก่าบ่ค่ะ
คือว่าไปไปส่องบ่ครับบ่ได้ไปเอาหม้องเก่าแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดใหม่คือเก่าแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยคือแค่ไปแค่ว่าไปส่องอยู่ข้างเขื่อนข้างน้ำแม่น้ำแม่ใหญ่เนาะส่องเบิ่ง
โอ้
ว่าจะคงอยู่คงเดิมบ่
อืม
เราต้องไปส่งในแม่น้ำ
สิจะเปลี่ยนแปลงตัวใดนะครับ
ต้องไปส่องในแม่น้ำใหญ่ๆแบบเขื่อนเขื่อนแบบ
ใช่ครับ
น้ำมูลจั่งซี้บ่ค่ะน้ำโขงจั่งซี้บ่
แม่นครับแม่นครับ แม่นครับ
เอ้าเพิ่งเคยรู้ยินเนาะค่ะเนาะ
มันต้องไปส่องเบิ่งเพราะว่าเราเฮ็ด ไว้ไว้โดนน่ะเนาะเราต้องไปส่องว่าเลขเรายังอยู่คงเดิมบ่มันเทื่อเปลี่ยนแปลงไปตัวใดตัวหนึ่งจะได้บอกกันชี้แจงกันนะครับ
อื ม อันนี้คือ อั่น เคล็ดลับของคุณพ่อ อั่นวันที่เท่าใดเกาะค่ะ
แม่นครับ
ย้ำ เอฟ ซี แหน่
วันที่สิบนี่คือผมต้องไปตรวจส่องดูว่าเลขที่ผมเฮ็ดมานี่มันยังอยู่คงเดิมบ่วันที่สิบสองคือว่าผู้ใดต้องสนใจติดตามก็ให้โทรมาเช็กเบิ่งว่าจั่งใดก็สิติดต่อไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะจะได้บอกว่าตัวใดมันเปลี่ยนแปลงจั่งซี้เนาะ
อืม ค่ะ รอบก่อนนี่ให้เบอร์โทรผิดบ่ค่ะ
แม่นอยู่ครับให้เบอร์โทรผิดขอโทษบ้างเด้อครับเด้อบางครั้งมันก็หลงลืมเนาะ
<chuckles> <chuckles> เขาโทรไปติดทางใดบุ <laughs>
ขอโทษขออภัย
ขออภัยปลายสาย
อั่น
หลายครับ
เด้อ
ถ้าติดต่อบ่ได้ก็ติดต่อแอดมินมาได้เนาะค่ะเนาะ
ได้ครับผมถ้าติดต่อบ่ได้ติดต่อทางแอดมินก็ได้ครับผม
อืม ไอ้ ขอ ขออนุญาตบอกเบอร์โทรใหม่เนาะค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าสาม สี่เจ็ดเก้า ห้าสองแปดเจ็ด ศูนย์เก้าสาม สี่เจ็ดเก้า ห้าสองแปดเจ็ด ค่ะ พี่น้องก็เลาะติดต่อใหม่ได้ ถ้าติดต่อบ่ได้ก็ผ่านแอดมินได้เนาะค่ะ
ได้ครับผม
บัดนี้อยากสอบถาม อั่น เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายคนเนาะค่ะ คุณพ่ออายุจักปีล่ะค่ะเดี๋ยวนี้
ห้าสิบเก้าครับผม
ห้าสิบ
เอ๊ยสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าครับ <chuckles>
เอ้า บ่แม่นบอกเลข
สี่สิบเก้า
ครับ สี่สิบเก้าครับ
<chuckles>
สี่สิบเก้าปีนี่ล่ะ
สี่
โอ้
ครับผม
โอ้
ยังหนุ่มอยู่นะครับผม
สี่สิบเก้าปีเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือจะไปนอนตามป่าช้า หลักหลักก็บ่ค่อยอยู่บ้านแม่นบ่ค่ะ
แม่น ส่วนมากก็อยู่นำป่านำดงนี่แหละครับ
อื
หากินตามป่าตามดงตามดอนเรานี่ล่ะ
ม คันแม่นอนก็เข้าป่าไปเลย
แม่นครับผม
อันนี้คือ วิธีการย้ำเลข เพิ่นจะมักอยู่สันโดษนะคะ อยู่บ่เป็นหม้องเด้อค่ะ
อืม
เอฟ ซี เนาะ คันจั่งใดก็โทรติดต่อก่อนมาหรือว่าจั่งใดก็ได้เนาะค่ะ ติดต่อทางช่อง YouTube ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ย้ำย้ำตัวเลขอีกสักรอบไหมครับพ่อ
ติดต่อ อืม
ถามเลานำว่าเรื่อง เรื่องเบิ่งดวงเลาเว้นไว้ เดี๋ยวสิบอกให้ เขาโทรมา
ครับ
โอ
เอ้่อ
เรื่องเบิ่งดวงนี่คือบ่มีเวลาเบิ่งปานใดแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับเวลามันบ่ค่อยมีแล้วก็คือว่าพักไว้เนาะ
มันยาก
การเบิ่งดวงนี่ขอไว้ก่อน
ครับ
ผมจะขอไว้ก่อนช่วงนี้งานมันหลายเนาะ
อืม
ไหน ไหนก็ต้องไปงาน งานแต่งงานบวชงานหยังต้องไปสวดไปหยังเนาะ
ค่ะ หลัก
อ๋อ
งานเบิ่งดวงนี่ขอไว้ก่อนเนาะปีนี้
ครับ
ค่ะอ๋อ
คือว่า อั่นพ่อชัยขอไว้ก่อนครับอืม
ก็คือพักเบรกก่อน พักเบรกก่อนเนาะ
คือสิเอาเวลาไปเต็มที่กับการส่องเลข
<chuckles> เอาเต็มที่
อืมกับเป็นหนึ่งไปเฮ็ดเลขมันก็
อืม เอาแต่เลขก็แล้วกันเนาะ
ครับ
เวลาก็ยังน้อยอยู่ ไหนก็ต้องไปขึ้นบ้านใหม่ ไหนก็ต้องไปสวดงานตอกงานแต่งหรือ
อืม
โอ้พ่อต้อง
ว่างานแต่งงานเนาะครับเนาะ
อืม
หาเวลายากอยู่ครับผม
จัดการหมด อืม
อืม บัดนี้พ่อเฮ็ดหยังได้แหน่ค่ะ ถ้า อั่น สอบถามชีวิตประจำวันแหน่ คือว่าเป่ารักษาคนจั่งซี้ได้บ่
เออ พวก คือจั่งแขนหักขาหัก มื้อก่อนผมก็หักคือกันครับ หักแล้วก็ได้เรียนจากครูบาอาจารย์มาก็ได้สืบทอดจากเพิ่นมาก็ได้เฮ็ดอยู่ครับ พวกแขนหักขาหักก็
อืม
บ่ต้องไปหาหาหาแพทย์หาหมอก็ได้ครับถ้าบ่จำเป็นอีหลีเนาะเล็กๆน้อยๆมาโพด
อ๋อเล็กๆน้อยๆโอ
ครับ
อ๋อ
้
ผม
เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครูค่ายบ่ได้ใช้ปัญหาปัจจัยบ่ได้ว่า
ค่ะ
เรียกร้อง
อยู่ที่ความเต็มใจเนาะบ่สามารถ
อืม
โอ้
เรียกร้องครับผม
ไม่สามารถเรียกร้องได้
แล้วแต่สิให้
อื
ครับผมเจ็บหลังปวด
ม
วันนี้
เอวจั่งซี้
อืมเจ็บหลังปวดเอว
รักษาทรวงเซาแล้วแล้วแต่สิให้ปัจจัยเนาะผมบ่สามารถเรียกร้องครับ
โอ้ครับผม
ค่ะเป็นครูเป็นค่ายเอิ้นบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
ครับผมเอิ้นบ่ได้ครับตัวนี้
อันนี้เป็นการรักษาแบบโบราณแบบสมัยก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ
แปรงฟันหอม
ครับ
พ่อเพิ่นก็มีความเชื่อเพิ่นก็เรียนมาว่าเพิ่นรักษาเป่าได้ปัวได้รักษาสมัยโบราณเราเนาะ
ครับผม
ค่ะ คันจั่งใดก็ผูกแขนผูกหยังจั่งซี้ก็ได้
เฮ็ดได้ครับเป็นงานแต่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่าไอ้ตั้งเสาบ้านศาลพระภูมิเนาะครับ
เสริมดวง อืมได้หมดเนาะค่ะเอฟ
อื ม
ซี
แต่ว่าในภายเดือนเดือนนี้นี่คือว่าคงจะบ่ว่างตั้งแต่วันที่นี้ไปฮอดวันที่เก้านะ
อื
ครับ
ติดต่อมาไว้ตลอดเลยครับทุกมื้อมื้อละสามสี่จุดครับ
ม
อื
โอ้ งานงานหนาคือกันเนาะค่ะ
ม
ครับตั้งแต่วันที่ห้าขึ้นไปเลยนะครับ
อืม
ครับแต่ว่ารับโทรศัพท์ได้ตลอดใช่ไหมครับพ่อถ้าเอฟซีโทรหา
ครับผมโทรศัพท์นี่รับได้อยู่ตลอดยี่สิบสี่เนาะ
ครับ
ยี่สิบสี่บ่ได้นอนเดะ
ยี่สิบสี่
ครับได้ยี่สิบสี่เพราะว่า
<laughs> ไม่ได้นอนเนี่ย
<laughs> มันก็ส่วนมากเพิ่นก็สิบ่โทรปานใดดอกครับยามคืนก็ช่วง
ครับ
อืม
สามสี่ทุ่มน่ะมีแหน่
เอากลางวันก็แล้วกันนะ <chuckles>
โอ้ครับผม
ครับผมคือเมื่อวานนี่ผมก็รับอยู่ประมาณห้าหกร้อยสายบ่แม่นโทรศัพท์สิแตกใส่หูโทรศัพท์ก็โทรศัพท์เก่าเนาะครับเนาะครับผม
ไอพ่อย้ำตัวเลขอีกสักรอบนะครับเผื่อเอฟซีลืมตัวตัวตัวไหนครับพ่อ
ครับผม ของผมที่เฮ็ดมาเนาะยังยืนหยัดอยู่เนาะครับตอนนี้คือว่าสามเก้าหกเนาะครับเนาะ
สามเก้าหก
สามเก้าหก
ครับผมสามเก้าหกนี่ยังยืนหยัดอยู่เด้อ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราหาลอตเตอรี่ไว้ทั้งหน้าก่อนนี่ก็ยังบ่ทันเสียหายเนาะครับเนาะ
ค่ะ โอ้เลขหน้าก็ได้ เลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ
ครับผมสามเก้าหกผมยังยืนหยัดอยู่อยู่คงเก่าอยู่ครับ
เลขชุดนี้ อืม
ครับผมอืมเดี๋ยวใกล้ๆนี่ก็คือผมจะมาย้ำอีกนะครับผมเพราะวันนี้ผมจะขออนุญาตกลับอุดรก่อนนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็
พ่อ
ครับผม
ถือโอกาสแจ้งเบอร์โทรเพราะว่าเบอร์โทรผิดค่ะ
<laughs> ครับแจ้งเบอร์โทรใหม่ ครับ
ครับขอโทษนำครับที่ให้เบอร์โทรไปผิดครับ
แล้วอั่น
<laughs> ขอโทษนำหลายเด้อครับ
<laughs>
เอาอีกรอบไหมครับเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์อะไรนะฮะ
อั่น เดี๋ยวเด้อค่ะ อั่น แต่ว่าขอย้ำมื้อสิแน่นอนนี่วันที่เท่าใดเกาะค่ะ
คือว่าผู้ใดติดตามผู้ใดสนใจเลขตรงนี้เนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบสองโทรมาได้ครับ
สิบสอง
สิบสองโอ้
ครับ
สิบสอง
คือเป็นวันที่สิบนี่ผมต้องไปสอดส่องเบิ่งว่ายังอยู่คงเดิมบ่เนาะครับเนาะ
อื
อืม
ม
ค่ะ บาดนี้มาย้ำเบอร์โทรกันเนาะ
ครับผม
ศูนย์เก้าสามสี่เจ็ดเก้าห้าสองแปดเจ็ด นะคะ ค่ะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เพิ่นมีโชคนำเพิ่นก็ส่งของขวัญปีใหม่ให้อยู่เนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะ ก็ให้
ผมขอบคุณครับ
โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ งวดหน้ามีโชคมีชัยไปนำกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่อชัยหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับผม
อื บ่เข้าใจว่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อชัยนะครับผมแล้วก็วันนี้ถือโอกาสให้เบอร์โทรใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานอาจมีการผิดพลาดกันนิดหน่อยนะครับผมครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตามพ่อชัยอีกนะครับเพราะว่าแนวทางของพ่อชัยก็คือเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วเข้ามาตลอดนะฮะอืมแต่ว่าเสียเสียดายอย่างเดียวคือเราอยู่ไกลกันโอ้สามสี่ร้อยกิโลแต่ไม่เป็นไรครับระยะทางไม่ใช่ปัญหานะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาตามให้ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก เอฟ ซี นะครับครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ